สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงอีบุก หรือว่าต้นอีรอก ใส่ซี่โครงหมู ใส่กะทิ ใส่ข้าวเบือ ใบยะนาง แล้วก็ใบนางรักหอมๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี คะน้อหมู ปลาร้าบด ข้าวเบือ กะทิกล่อง เกลือ ผงชูรส ซี่โครงหมู อันนี้ก็สิเป็นอีบุกหรือว่าอีรอกที่ว่าแม่อันดาต้มไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็สิมีบักพริกสด หอมแดง กระเทียม ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ ตะไคร้ แล้วก็ใบยะนางเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาหั่นเตรียมไว้สำหรับตะไคร้มื้อนี้ที่แม่อันดาสิใช้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้น หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้สำหรับใบนางรักหรือว่าผักอีตู่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดกำหนึ่งปริมาณที่แม่อันดาสิใช้ก็ประมาณกำละห้าบาทเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือมาตำสำหรับข้าวเบือที่เฮาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ข้าวสารข้าวเหนียวเฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณกำหนึ่งแม่อันดาก็สิแช่ถิ่มไว้ประมาณสี่ชั่วโมง หลังจากที่เฮาตำข้าวเบือแหลกแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด กระเทียม แล้วก็ตามด้วยหอมแดงที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก ตามด้วยตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเกลือใส่ลงไปจักหน่อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างแหลกเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาใบยะนางที่เฮาเตรียมไว้เอาไปปั่นสำหรับใบยะนางมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณกำหนึ่งก่อนที่เฮาสิเอาไปปั่นนั้นแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าใบมีดในเครื่องปั่นของแม่อันดาสิบ่ค่อยคมปานใด แม่อันดาก็เลยสิหั่นซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องมันจะได้แหลกง่าย แล้วแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยนึงจังค่อยเอาไปปั่นเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาปั่นน้ำยะนางไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิกรองเอาตั้งแต่น้ำ การกรองนี้แม่อันดาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณลิตรนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนข้าวเบือให้มันละลาย พอแต่ว่าข้าวเบือละลายดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคั่วให้พริกแกงของเราพอหอม พอแต่ว่าพริกแกงของเราเริ่มแห้งแม่อันดาก็สิเติมน้ำล้างครกลงไปจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ซี่โครงหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับซี่โครงหมูมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณแปดขีด และต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คะนอหมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็สิคั่วต่อไปอีกจนกว่าซี่โครงของเราเริ่มสุกจักหน่อย พอแต่ว่าซี่โครงของเราเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่น้ำกะทิลงไป สำหรับกะทิที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นกะทิกล่อง แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางกับข้าวเบื่อที่เราผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ต้นอีบุกหรือว่าต้นอีรอกที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับต้นอีบุกหรือว่าต้นอีรอก พี่น้องลางคนก็อาจจะบ่รู้จักก็สิเป็นคือจั่งรูปที่แม่อันดาขึ้นไว้ให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะค่ะ ก่อนที่แม่อันดาสิเอามาแกง แม่อันดาก็สิลอกเปลือกมันออกซะก่อน แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาไปต้มเอาน้ำคั้นมันออก การต้มนี่แม่อันดาก็สิใส่บักขามเปียกลงไปนำเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอามาล้าง
ต่อไปแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ที่เฮาเด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับใบนางรักมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดกำหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ